เหมียวเหมียวเหมียวรายการสาธุประดิษฐ์ยกย่องนักคิดที่ลงมือทำขอชวนคุณผู้ชมมาร่วมเป็นแมวมองสอดส่องไอเดีย ด้วยกติกาง่ายๆ เพียงเขียนแนะนำผลงานสิ่งประดิษฐ์ที่คุณคิดว่าน่าสนใจ พร้อมเหตุผลประกอบมาทางรายการ ไม่ว่าจะเป็นของคุณหรือของใครก็ตาม สิ่งประดิษฐ์ไหนใช่ไอเดียใครโดน เราจะตามไปสาธุกันถึงที่ และรับไปเลย รางวัลสำหรับเจ้าของผลงานและผู้แนะนำเขียนแนะนำมาเยอะๆ แล้วเจอกันนะคะเหมียวเหมียว รวมสาธุโดย
นี่คือไร่ของนายแดงและนายเขียว ปีนี้อ้อยราคาดี นายแดงปลูกอ้อยเต็มไร่ นายเขียวก็ปลูกอ้อย แค่เนี้ย ที่เหลือปลูกลำไย กล้วย ข้าวโพด ขุดบ่อ เลี้ยงปลา ปลูกผักสวนครัว สมุนไพร แล้วก็ไม้ยืนต้น นายแดงหิวต้องตัดอ้อยไปขาย ได้เงิน ไปซื้อปลา กลับมากินที่บ้าน ส่วนนายเขียวตกปลาหน้าบ้าน นายแดงใช้ยาฆ่าแมลง เป็นพิษ นายเขียวปล่อยให้พืชในไร่ดูแลกันเอง ปลอดภัย นายแดงป่วย ต้องไปโรงพยาบาล นายเขียวป่วย ไปหน้าบ้าน มีสมุนไพร วันดีคืนดีอ้อยล้นตลาด ราคาตก นายแดงกลุ้ม นายเขียวไม่กลุ้ม เพราะถึงอ้อยราคาตก ก็มีกล้วย ข้าวโพด และลำไยที่ราคาดี กำไรได้มาก็เพิ่มเป็นโรงเพาะเห็ด มีงานให้ลูกหลานพัฒนาผลผลิตในไร่ นายแดงไม่เหลืออะไรเลย ต้องส่งลูกหลานไปทำงานในเมือง นายเขียวทำเกษตรประณีต นายแดงทำเกษตรเชิงเดี่ยว อยากรู้ว่าเกษตรประณีตทำยังไง ปรึกษาได้ที่ศูนย์ปราชญ์ทั่วประเทศ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับหลังจากที่รอคุกกี้กันมาประมาณ15นาที เราก็ได้คุกกี้ที่ทำจากแป้งจากกล้วยของเรานะครับที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับคุกกี้แป้งจากกล้วย ทีนี้ครับระหว่างที่เรามานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยก็อยากจะให้น้องๆเนี่ย มาพูดคุยมาสอบถามน้องๆนิดหนึ่งนะครับน้องเมย์ช่วยมองพี่นิดหนึ่งนะครับ <laughs> แม่น้องเมย์เล่นกล้องเพลินเลยนะฮะว่ามีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับการเป็นนักประดิษฐ์และนักประดิษฐ์ให้อะไรเราบ้างนะครับในช่วงสาธุสกิจนี้นะครับพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วคำถามแรกเลยนะครับแรงบันดาลใจที่ดีหาได้จากที่ไหน
แรงบันดาลใจที่ดี
ครับ
ก็คือการตอนที่ยังไม่เป็นนักประดิษฐ์ใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็ดูจากคนรอบข้างที่เขาเป็นนักประดิษฐ์อะค่ะเขาประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยอยากเป็นแบบเขาบ้างเพราะว่าเราชอบด้านนี้ด้วยอะค่ะ
อืม ครับ อืม ดูจากคนรอบข้าง นี่คือการหาแรงบันดาลใจและนักประดิษฐ์ที่ดีในสายตาของเมย์ต้องเป็นแบบไหนครับ
ก็ คิดเก่งทำเก่งอะค่ะ
คิดเก่งทำเก่ง
ค่ะ
ลองเล่าถึงความสำเร็จของคุกกี้แป้งจากกล้วยให้เราฟังนิดนึงว่ามีรางวัลไหมตัวนี้
อ๋อไม่มีอะค่ะ
ไม่มีรางวัลคุณผู้ชมครับฟังตรงนี้ให้ดีนะครับคุกกี้แป้งจากกล้วยซึ่งอร่อยมากๆแต่ไม่มีรางวัลจากวันนักประดิษฐ์ล่าสุดนี้มา
ค่ะ
และจะทำต่อไหม
ก็จะทำต่อค่ะ
เราไม่ได้รางวัลนี้ทำทำไม
ก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะทำให้คนอื่นว่ามองได้ว่าเราทำได้จริงค่ะเขาจะอาจจะไปทำตามแบบเราก็ได้ค่ะเอาไปใช้ประโยชน์ได้รอบข้างมากขึ้นค่ะ
นี่เป็นไงครับคุณผู้ชมครับน่าสาธุไหมล่ะครับ เห็นว่ามีโปรเจกต์ต่อไปด้วยที่คิดเอาไว้ไม่ได้หยุดแค่นี้นะคุณผู้ชมครับโปรเจกต์ต่อไปคืออะไรครับ
ก็คือเราตอนนี้เราทำ กล้วยมาทำเป็นแป้งใช่ไหมคะ
เอากล้วยมาทำเป็นแป้ง
ต่อไปเราก็จะเอานำผัก
ต่อไปเราก็จะเอาแป้งมาทำเป็นกล้วย ไม่ใช่นะครับ
เอาผักมาทำเป็นแป้ง
เอาผักมาทำเป็นแป้ง
ใช่ค่ะ
เป็นโปรเจกต์ต่อไป พูดถึงเสียงตอบรับบ้างเมจ๋า
ค่ะ
ที่ทำแป้งจากกล้วยคุกกี้แป้งจากกล้วยมาเนี่ย มีเสียงตอบรับอะไรที่เรารู้สึกชื่นใจบ้างหายเหนื่อยบ้าง
ก็มีคณะครูก็ผู้ปกครองค่ะให้กำลังใจมาตลอดค่ะ
อ๋อทีนี้ การประดิษฐ์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องมีผู้สนับสนุนใช่ไหมครับถึงนาทีนี้แล้วออกมาเป็นรูปเป็นร่างอย่างนี้แล้วเราอยากขอบคุณใครบ้างครับมาปัง
ก็อยากขอบคุณคุณครูค่ะถ้าไม่มีคุณครูใช่ไหมคะเราก็จะไม่มีแบบถ้าอาจารย์ไม่แบบให้เราไปแข่งก่อนไม่ลองให้เราประดิษฐ์ก่อนเราก็
ครับ
ไม่รู้ว่าเราจะชอบสิ่งนี้หรือไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คืออาจารย์
อาจารย์เพ็ญนภาค่ะ
เพ็ญนภาเป็นอาจารย์โครงงาน ของเรา
ของค่ะโครงงานวิทยาศาสตร์ของโรงเรียน
เขาสนับสนุนด้านไหนบ้าง
เขาสนับสนุนทางการประดิษฐ์นะคะแล้วก็พวกโอท็อปอะไรเงี้ยค่ะให้คำปรึกษาอะไรบ้าง
ให้คำปรึกษา อ๋อ
สิ่งประดิษฐ์แป้งจากกล้วยจากโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย2เป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนที่นักเรียนได้มีส่วนในการคิดค้น แล้วก็ครูก็มีส่วนในการให้คำปรึกษานะคะ จริงๆเราจะเห็นว่ากล้วยน้ำว้าเนี่ยมันเป็นพืชพื้นบ้านของแต่ละของประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กเขายังรู้จักที่จะนำกล้วยน้ำว้าดิบ ซึ่งบางครั้งเรายังไม่เห็นว่ามีคุณค่าเนี่ยเขานำมา พัฒนาดัดแปลงจากกล้วยน้ำว้าดิบเป็นแป้ง ซึ่งสามารถนำไปทำเค้กทำคุกกี้ เพราะฉะนั้นประโยชน์จากแป้งจากกล้วยที่นักเรียนราชสีมาวิทยาลัย2ได้จัดทำขึ้นนั้น ถือว่า เกิดประโยชน์สูงสุด ในเรื่องของ งานทางด้านอาหารของประเทศอีกอย่างหนึ่งค่ะ
อยากจะให้ มะปางกับเมย์ สะกิด คนทั้งบ้านนิดหนึ่งว่าคนที่อาจจะมีโครงการเยอะแยะในหัวแต่ยังไม่ได้ทำเนี่ยมีอะไรจะบอกเขาบ้างเริ่มที่มะปาง
ค่ะก็ รีบทำนะคะรีบประดิษฐ์สิ่งที่คุณอยากจะประดิษฐ์ค่ะถ้ามันสำเร็จขึ้นมาจะเป็นสิ่งที่คุณภูมิใจค่ะ
ครับ นี่อ่ะเมย์ครับ
ค่ะส่วนหนูนะคะก็ไม่ต้องกลัวนะคะที่จะไม่กล้าทำเราชอบสิ่งไหนทำยังไงก็ทำออกมาเลยค่ะ
นี่ คุณผู้ชมครับก็สรุปได้ว่าอย่ารอนะครับถ้ามั่นใจแล้วทำเลยถ้าไม่เดือดร้อนใครนะครับวันนี้รายการสาธุประดิษฐ์ต้องขอบคุณมากๆเลยสำหรับอันดับแรกเลยคุกกี้จานนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวพี่จะเอากลับบ้านนะคะอันนี้ก็บอกไว้ก่อนเลยก็ต้องขอบคุณกันล่วงหน้าเลยทีเดียวแล้วก็ขอบคุณน้องทั้งสองมากที่ประดิษฐ์สิ่งที่ประดิษฐ์ดีๆออกมาถ้าไม่รู้ว่าโอ้โหเด็กไทยของเรานี้ยังมีพลังสร้างสรรค์อีกมากมายเลยรอให้เรามาค้นหาให้เจอวันนี้สาธุน้องๆมากครับสาธุครับสาธุครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับช่วงต่อไปเป็นช่วงที่คุณผู้ชมหลายท่านรอคอยอยู่วันนี้น้องจากโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย2จะมาสอนผมประดิษฐ์อะไรง่ายๆที่คุณผู้ชมก็ดูและสามารถทำตามเองได้ในช่วงสาธุส่งท้ายไปจ้ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงสาธุส่งท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับสนับสนุนโดยซิริโกะสาหร่ายอบกรอบไม่ทอดนะจ๊ะและวันนี้น้องๆจากราชสีมาวิทยาลัย2จะมาสอนผมทำอะไรเดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันเลยเพราะเขานั่งกันอยู่นี่แหละครับสวัสดีครับน้องๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาสอนพี่ทำอะไรครับตอนนี้
อ๋อวันนี้นะครับมาสอนเรื่องการใช้สิ่งประดิษฐ์ครับจากเศษผ้า
ครับ จากเศษผ้า
ที่แบบ ครับที่ไม่ใช้แล้วเรามาทำติดกระเป๋าอย่างเงี้ยครับเป็น
กิ๊บเก๋กิ๊บเก๋เนาะ
ครับให้มันน่ารั้กครับแล้ว
โอ น่ารักนะ
ครับน่ารักครับ
น่ารักพอๆกับน้องแพรเลยเปล่า
<laughs> ครับ
นะโอเคนะถ้าได้ครึ่งก็โอเคแล้วเนาะ
ครับ ครับ
โอเคอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับนี่มาถึงอุปกรณ์เลย
ก็มี กรรไกรนะครับ
ครับ พื้นมากเลยคุณผู้ชมหาได้ง่ายๆเลยกรรไกรแล้วก็
ครับ เข็มครับ
เข็ม
ครับ
ครับ
แล้วก็ด้าย
มีได้
ครับ
ก็ต้องมีเสียไหม มันเป็นธรรมดานะครับน้องปาล์มอย่ามาสนใจพี่เลยนะครับเอาต่อไปเลยครับ
ครับ ครับแล้วก็เศษผ้าที่ไม่ใช้อะครับ
เศษผ้าที่ไม่ใช่เศษผ้าเหลือๆคุณผู้ชมโอ้โหที่บ้านทุกคนมีเต็มตู้อ่ะหลังจากนั้นปั๊บ
ครับ ครับ ครับแล้วเราก็มาตัดให้ได้อย่างนี้
ตัดให้ได้อย่างนี้นะครับเป็นรูปวงกลม
ครับเป็นรูปทรง ครับ
รูปวงกลมอ่ะน้องแพรเป็นพรีเซนเตอร์ให้นิดนึงครับนี่เป็นรูปวงกลมอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ
น้องแพรทำตาหวานนิดนึงครับ นี่หวานแล้วนะครับโอเคครับ
<laughs> ครับ เราจะให้แพรเขาเย็บนะครับ
ให้แพรเขาเย็บให้ดูนะครับ
ครับ ครับดูการเย็บ
ดูการเย็บครับ ผมคงไม่ดูอย่างอื่นครับ
ค่อยๆ ครับ
ครับขอบคุณน้องปามมากครับครับผม ดูการเย็บไปเรื่อยๆนะครับ
เย็บไปเรื่อยๆครับ จนให้มันสุดมุม
สุดมุม เย็บแล้วพอเย็บปั๊บรูด
ครับ
ต้องรูดไหม
รูดครับรูด
รูดเนาะ แล้วก็จะได้เป็นรูปอย่างนี้
ครับได้อย่างนี้ครับ
อ๋อคืออันนี้เนี่ยมันจะเป็นติ้งต่างเหมือนเป็นดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งลายดอกไม้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับลายผ้าที่เราเอามาใช้
ครับ ครับ
แน่อันนี้เป็นผ้าขาวนะครับอันนี้เป็นผ้าที่มีลายระหว่างที่น้องแพรเย็บไปเดี๋ยวผมอธิบายให้คุณผู้ชมฟังแล้ว
ครับ
เอามาประดับอันกระเป๋า
ครับ ครับหรือว่าเราทำเป็นอย่างอื่นก็ได้เป็นผ้าปูโต๊ะก็ได้ครับ
เช่น ผ้าปูโต๊ะ
ครับ
เอาถ้าผ้าปูโต๊ะต้องใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้ครับแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ทำเป็นโคมไฟอีกก็ได้ต่อกัน
หุย โคมไฟเหรอ
ครับ
แล้วมันจะไม่ไหม้เหรอครับมันจะร้อนไหม
มันไม่ร้อนครับใช้หลอดประหยัดไฟครับ
อ๋อใช้หลอดประหยัดไฟนะครับคุณผู้ชมครับไม่ร้อนนะครับและสามารถใช้ทำอะไรได้อีกครับน้องปาล์ม
ครับ ครับ ก็แล้วแต่จะดัดแปลงครับมันได้หลายอีกหลายอย่าง
อะไรก็ได้ที่มันเอาไปประดับที่ทำด้วยผ้าได้
ครับ ครับ
เอาไปคุม หูโทรศัพท์ยังได้เลยเนาะที่บ้านอ่ะใช่ป่ะ
ครับได้ครับ
พอเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้
ครับจะเป็นอย่างนี้ครับ
นี่คุณผู้ชม
ครับมีหลายแบบให้ดู
นี่ครับนี่ทีนี้น้องแพรอันนี้คือเย็บเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ครับ แล้วก็จะรูด
รูดยังไงอะ รูดก็คือดึงนะครับ
ครับดึงครับ
อ๋อ
แล้วเราก็จะม้วนข้างในซ่อนกลมไว้ครับเพื่อเก็บให้มันเรียบร้อย
แล้วก็เอามาประดับอาจจะนี่อาจจะมีแบบกระดุมอยู่ข้างหน้ากิ๊บเก๋กิ๊บเก๋อะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ
แหมวันนี้ก็ง่ายมากเลยนะครับสิ่งประดิษฐ์จากผ้า
ครับ
นะครับที่คุณผู้ชมสามารถทำตามเองที่บ้านได้อย่างง่ายๆนะครับวันนี้ขอบคุณน้องปาล์มกับน้องแพรมากเลยที่มาสอนพี่ทำสิ่งประดิษฐ์จากผ้าชิ้นนี้นะครับแล้วก็เพื่อเป็นการขอบคุณนะครับซิริโกะสาหร่ายอบกรอบไม่ทอดของเราก็เป็นสปอนเซอร์ใจดีขอมอบ
ครับ
gift set ซิริโกะนี้ให้กับน้องทั้งสองคนรับไปเลยครับ ครับผม
และเพื่อเป็นการยกย่องน้องๆนักคิดที่ลงมือทำ PSI Channel สาระดี 24 ชั่วโมง ก็ขอมอบความชัด1,000,000%จากจานดาวเทียม PSI ให้กับโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย 2 จังหวัดนครราชสีมาไปเลยจ้า
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจของสาธุประดิษฐ์กับโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย 2 แล้วนะครับ3 ชิ้นผ่านไปคุณผู้ชมได้แรงบันดาลใจอันใดบ้างหรือเปล่าจ๊ะแต่ว่าถ้ายังนะครับไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมตามเราต่อไปเพราะว่าในช่วงสาธุเสดิร์ดของทริปอีสานนี้ยังเหลืออีกหลายจังหวัดเลยทีเดียวให้คุณผู้ชมตามกันต่อไปที่จะมาจุดแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมด้วยนะจ๊ะสาธุเด้อแต่ว่าคุณผู้ชมครับก่อนที่จะลากันในวันนี้ ขอขอบคุณเลยครับขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราไม่ว่าจะเป็นนี่ครับซิริโกะครับนำหน้ามาเลยนะครับซิริโกะสาหร่ายอบกรอบไม่ทอดนะจ๊ะและสนุก .com เว็บไซต์อันดับหนึ่งของเมืองไทยสยามพาร์คซิตี้ PSI Channel สาระดี 24 ชั่วโมงชุดระบบทีวีอพาร์ตเมนต์แบบสำเร็จรูป MTech และสุดท้ายนะครับปิดท้ายด้วยจานดาวเทียม PSI จานดาวเทียมที่ชัดล้านเปอร์เซ็นต์สำหรับวันนี้สาธุประดิษฐ์คงต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคืนวันอังคารเวลา 1 ทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มทาง PSI Channel สาระดี 24 ชั่วโมงแห่งนี้วันนี้ขอลาคุณผู้ชมและโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย 2 ก่อนนะครับสวัสดีครับสาธุครับสวัสดีครับไปแล้วครับ